สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเอ่อแนะนำนะครับเกี่ยวกับการเช่า Server VPS นะครับ ซึ่งจะใช้ที่นี่ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้ นะครับ ก็คือของ เอ็ม ที สี่ Cloud นะครับ ทีเนี้ย เอ่อใน Broker ของ Inter นะครับ Broker ของ Inter เนี่ย จริงๆทุก Broker นะครับ ควรเช่า Server ให้มัน เคียงนะครับ VPS อ่าไม่ใช่ครับโทษที ควรเช่า VPS นะครับ ให้ใกล้เคียงกับ Server ของ Broker ที่เรารันนะครับ บางโบรกหรือว่าหลายๆโบรกเนี่ย เอ็ม ที สี่ กับ เอ็ม ที ห้า เนี่ยครับ Server เขาอะตั้งคนละที่กันคนละจุดคนละส่วนกัน ซึ่งอันนี้ของอินเตอร์ผมถามมาให้แล้วนะครับ ซึ่งมันมันก็ตั้งกันอยู่คนละโซนจริงๆเลย Server หนึ่งตัวนะครับที่ใช้ทั้งสองเลยก็ได้ แต่ก็อาจจะ ping สูงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ ping ต่ำๆนะครับ แบบหลัก ยี่สิบ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือต่ำกว่านั้น นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เช่าที่มันใกล้เคียงกันเนี่ย ก็อยู่ที่ระดับ สองร้อย กว่า ซึ่งมันไม่เหมาะกับ EA ปั๊มรถบางตัวนะครับ นี้ย้ำนะครับว่าบางตัว อ่ะ อย่างที่ผมใช้นะครับ สมมุตินะครับ อันนี้ผมไปถามมาให้แล้ว นะครับ อ่ะ อันนี้ Server เอ็ม ที สี่ นะครับ เขาแนะนำมาว่าเป็นของลอนดอนนะครับ หรือใกล้เคียงนะครับ เอ็ม ที ห้า ก็ของสิงคโปร์ครับ หรือว่า list ตามนี้ได้เลยครับเนี่ย เอ็ม ที สี่ ก็คือเอ่อฮ่องกงก็ได้นะครับ นี่ครับ ยู เค ไทยอะไรพวกนี้ครับ ดี ซี นะครับ อ่า แล้วก็ เอ็ม ที ห้า นะครับ เห็นไหมครับ กรุงเทพได้ นะครับ แต่ที่เขาแนะนำเลยคือสิงคโปร์ อืม สิงคโปร์ค่อนข้างจะดีนะครับ ผมลองใช้มาแล้ว แต่ว่า ค่าเช่าของสิงคโปร์เนี่ย เอ่อ บาง VPS เพิ่มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็บวกนะ นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู นี่นะครับ เราเข้ามาตรง Product นะครับ แล้วกดบวก เห็นไหมครับ ผมใช้เป็นตัว Extra นะ สามเก้าศูนย์ ก็ใช้เป็นตัวเริ่มต้นเลย สอง ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี นะครับ แรม สอง จิก นะครับ อ่า พื้นที่ สี่สิบ จิก อันนี้เพียงพอ ก็รันได้ เอ็ม ที สี่ รันได้ประมาณ ห้าหก พอร์ต นะครับ แต่ว่าเอ่อการรัน Server เนี่ย พวก ซี พี ยู แรม เนี่ยไม่ควรเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดี เพราะว่าเวลากราฟมันวิ่งแรงๆ ถ้าเรารันหลายพอร์ตนะครับ มันจะลาก ไปจน ซี พี ยู ใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันยังรันได้อยู่ไหม รันได้ครับ รันได้ แต่ว่าบางทีมันจะออกออเดอร์ช้านะครับ อันนั้นคือข้อเสีย ครับ ที่ผมใช้เนี่ย Frankenstein นะครับ อันเนี้ย ping ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าได้ไหมครับ ไม่เยอะ นะครับ นะครับ หรือ Virginia อเมริกาเราก็เลือกไปเลยครับ ที่สี่นะครับ ส่วน เอ็ม ที ห้า เอ็ม ที ห้า ขอแนะนำสิงคโปร์นะครับ ก็กดเลือกแล้วก็กด deploy ได้เลยครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวราคามันก็จะไปบวกภาษีอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้า เอ็ม ที ห้า ก็จะแพงขึ้นหน่อย แต่ไม่อยากเสียตรงนี้ก็ ก็รัน เอ่อใน Server เดียวกันได้นะครับ แต่ เอ็ม ที ห้า เนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่จำเป็นจริงไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างกินสเปคมาก กิน เอ็ม ที สี่ เป็นเท่าตัวครับ ที่ผมลองมานะนะใช้ เอ็ม ที สี่ ได้ก็ เอ็ม ที สี่ ดีกว่านะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูรูปอันนี้อีกทีนะครับ เนี่ยแคปไว้ดูก็ได้ครับ เป็น list Server นะครับ ใกล้ที่ไหนก็รันที่นั่น เผื่อไปรันที่อื่นแล้วมามีตัวเลือก Server มากกว่านี้ครับ ก็ลองเลือกรันดูนะครับ ตามความพอใจเลยครับ เนี่ยหลักๆก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากเลย เนี่ยอย่างอันนี้ผมสิงคโปร์นะครับ ผมกด deploy ใช่ปะ เนี่ยก็เติมเครดิตให้เพียงพอของผมไม่พอ ผมเติมไปแค่ร้อยสี่สิบกว่า นะเพราะว่าผมเพิ่งชำระ รายเดือนไป นะครับ กดเลือก plan ได้เลยครับ มันก็จะคิดเป็นราคามาให้ นะครับ เอ็ม ที สี่ เนี่ยสองตัวนี้ใช้ได้นะครับ เอ็ม ที สี่ ก็พอครับประหยัดเนื้อที่ดี ประหยัดทรัพยากรเครื่องดีครับ แล้วก็ประหยัดเงินด้วย ถ้าถามว่าบาง Server เนี่ยของไทยอะอย่างไทยเดือนละร้อยห้าสิบรันได้ไหมรันได้ครับ แต่ลองดูครับ ping มันสูงครับ ค่า ping มันสูง